สวัสดีครับผมชื่อพี่เป้กันอีกแล้วนะครับนะ ก็วันนี้ก็จะมารีวิววิธีการ มัดถุงแกงกันนะครับนะ ซึ่งคนก็น่าจะรู้จักกันนะว่ามันเป็นไง แต่บางคนก็หลายคนก็คงจะมัดได้แหละนะซึ่งผมจะบอกกับคนที่มัดไม่ได้แล้วกัน แบบมัดไม่เป็นแบบ นะซึ่งผมก็รู้แล้วนะครับนะ เพราะว่าช่วงนี้ขายกะเพรานะฮะขายกะเพรา ใกล้โรงเรียนซะด้วยนะครับนะ ไม่ใกล้นะครับนะ ไม่ใกล้หรอก2 เมตรเองครับนะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับนะ ซึ่งอันนี้คือถุงแกงครับนะ ซึ่งอย่างแรกนะครับนะ ซึ่งผมจะเอาเป็นน้ำแทนแล้วกันนะครับนะ ซึ่งน้ำเนี่ยเอาสมมติเป็นแกงนะครับประการวิธีแรกนะครับนะ อย่างนี้เลย พับนะครับนะ ที่ออกมาก็คือพับหลายรอบหน่อย ที่ต่อมาก็คือซ้ายขวาซ้ายขวาเอานะครับนะแบบนี้ วิธี3นะครับนะ เอาสอดเข้าไปในนิ้วก้อยครับเอายาง ต่อมาก็หมุนนะครับนะ ต่อมาก็ใส่เข้าไป นี่ก็ใส่เข้าไป ทำนะภาพจะสั่นๆหน่อย นี่ครับมันก็จะได้แล้วแต่ ก็จะประมาณนี้นะครับนะ สอดใส่พวกซอสน้ำปลาแม็กกี้นะครับนะ ซึ่งผมไม่อยากให้บ้านเลอะนะครับนะ ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับนะ เดี๋ยวผมจะลองทำอีกทีนะครับนะ กล้องอาจจะแบบทำกล้องอาจจะไม่ค่อยดีนะ เพราะว่า ผมตั้งกล้องอาจจะไม่ค่อยดี เพราะว่าผมไม่มี ขาตั้งผมหายไปแล้วนะครับ ผมเริ่มใหม่นะครับนะ นี่นะครับนะ ต่อมาก็ซ้ายขวาเหมือนเดิม แล้วก็ อย่างนี้นะครับนะ รอบนี้อาจจะใส่น้ำน้อยไปหน่อย ครับนะ ใส่เข้าไปนะครับ ซึ่งผมตั้งกล้องไม่ดีนะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ อาจจะมัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเพื่อลองทำเองดูนะครับนะ ได้แล้วนะครับนะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนะ ก็อย่างที่ทุกคนทำกันนะครับนะ ก็ได้แล้วนะครับนะ วู้ ครับนะ แล้วก็เป็นมากครับส่วนเพื่อนนะมีแค่นี้ครับนะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ก็เลยนะครับนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย